เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Tergky นะครับ อ่า วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาทำการรีโมทนะครับ Windows นะครับมายังเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยวิธีการนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็จะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรานั้นนะครับไปทำการ config ไอ พี นะครับให้กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก่อนเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดู ไอ พี ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเราก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ไอ พี ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็ อ่า เป็น default gateway ที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรีโมทนะครับ เราจำเป็นจะต้อง fix ไอ พี ให้กับเขาก่อนนะครับ หากเพื่อนนะครับพอใจใน ไอ พี ตัวนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็นำค่าตัวนี้ไปทำการ config ได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยน ไอ พี ให้กับเขาก็ได้นะครับ อ่า แต่หลักการในการเปลี่ยน ไอ พี นะครับ บนระบบปฏิบัติการ Hyper-V นะครับ มันจะมี ไอ พี เอาตัวรอดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆมาดูกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการ fix ไอ พี นะครับ ให้กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ อ่า ในการเข้าไป config นะครับ เราก็ไปที่ Network Internet นะครับ แล้วก็ อ่า ในส่วนของ Change Adapter Setting นะครับ อ่า เราก็จะเจอการ์ดแลนที่อยู่ใน Hyper-V นะครับ ให้เพื่อนนะครับทำการดับเบิลคลิกขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่า ในการ config นะครับ ก็ทำคล้ายๆกับ Windows ที่เราใช้งานกันทั่วไปได้เลยนะครับ อ่า เราดูที่ Detail นะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ config ไอ พี ดูนะครับ อ่า ผมจะ config ที่ ไอ พี วี สี่ นะครับ อ่า ตอนนี้เราทำการ config เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า กดโค้ดไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเช็ค ไอ พี ดูนะครับ อ่า เพื่อนๆเห็นตรง ไอ พี ตัวนี้ไหมครับ ไอ พี วี สี่ ของเรานะครับ มันเป็น หนึ่งเก้าสองจุดสองห้าสี่จุดหนึ่งแปดเก้าจุดสองสองเก้า นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกต อ่า ไอ พี ตัวเนี้ยมันจะไม่ match กับ อ่า gateway ตัวนี้เห็นไหมครับ ซึ่ง gateway ของเราเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ในระบบ Hyper-V นะครับ มันจะสร้าง ไอ พี เอาตัวรอดนะครับ ให้กับคอมพิวเตอร์ที่เราทำการจำลองขึ้นมานะครับ อ่า ความหมายของเจ้าตัวนี้ก็คือ ไอ พี ที่เราทำการ config ไปนะครับ มันไปชนกับ ไอ พี ที่ถูกใช้งานอยู่ในระบบจริงนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของมือถือหรือคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับ ที่ถูก ที่ได้ทำการจองใช้ ไอ พี ตัวนี้อยู่นะครับ หรือถูกใช้งาน ไอ พี ตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน ไอ พี ดูนะครับ เป็น ไอ พี ที่ สองร้อย นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อ่า step แรกนี้นะครับ ก็เป็นการ config ไอ พี ที่อยู่ในระบบ Hyper-V นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อ่า เป็นจุดสองร้อยนะครับ กดโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเช็ค ไอ พี ดูนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นหรือยังครับ ไอ พี ที่อยู่ใน Hyper-V นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองร้อย นะครับ หากขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าเราสามารถทำการ config ระบบนะครับ ที่ถูกจำลองใน Hyper-V เป็นที่สำเร็จนะครับ เราสามารถทำให้มันวิ่งออก ไอ พี จริงได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดู ไอ พี ข้างนอกนะครับ ว่าเราจะสามารถมองเห็นในเจ้าตัวนี้หรือเปล่านะครับ อ่า ก่อนที่เราจะไปทำการ ping เพื่อเช็ค ไอ พี ดูนะครับ เพื่อนๆก็ไปทำการปิด firewall ให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ firewall นะครับ ของผมก็ถูกปิดทั้งหมดเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดโอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูระบบที่อยู่ข้างนอกกันนะครับ อ่า นี่คือระบบที่อยู่ใน Hyper-V นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบจริงที่อยู่ข้างนอกนะครับ อ่า ก่อนที่เราจะไปทำการ ping ไอ พี จุดสองร้อยนะครับ เพื่อนๆมาดู ไอ พี ของเครื่องนี้ก่อนนะครับ อ่า เพื่อนๆเห็นไหมครับ ไอ พี ที่ใช้อยู่ในเครื่องนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง อ่า ที่ผมทำการ config ให้ค่ามันชนกันเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเจอ ไอ พี เอาตัวรอดที่อยู่ใน Hyper-V นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ ping ไปยังเครื่องที่อยู่ในระบบจำลองนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับเราก็สามารถทำการ ping เป็นที่สำเร็จแล้วนะครับ อ่า เมื่อคอมพิวเตอร์สามารถมองเห็นกันแล้วนะครับ เราจะมาทำการสร้างรีโมทนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อ่า เราเข้ามายังหน้าระบบจำลองของเรานะครับ ที่รันอยู่ใน Hyper-V นะครับ เมื่อเราอยู่ในหน้าของ Windows Server แล้วนะครับ ให้เรามาที่ตรง อ่า Service นะครับ เมื่อเราเปิด Service ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรามาตรง Local Server นะครับ เมื่อเราได้มาอยู่ในหน้าของ อ่า Local Server เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะขึ้น ไอ พี ที่เราได้ใช้งานอยู่นะครับ หากมันเป็น ไอ พี เอาตัวรอดนะครับ มันก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งห้า อะไรก็แล้วแต่เขาไปนะครับ อ่า นั่นคือ ไอ พี เอาตัวรอด แต่ถ้าขึ้น ไอ พี แบบนี้ก็คือว่าเราสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ เรามาดูตรง Remote Desktop นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับของเพื่อนๆอาจจะเป็น Disable หรือ Enable ก็ได้นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาดูตรงนี้ อ่า ให้เป็น Allow Remote นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราติ๊กดูตรงเครื่องหมายถูกตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เราทำการติ๊กไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กด Apply นะครับ กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาที่ Control Panel นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาตรงอ่า System and Security นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูตรง Firewall นะครับ อ่า เลือกตรง Allow and App นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่า ให้เราเลื่อนลงมาจนเจอคำว่า Remote Desktop นะครับผม อ่า ก็คือตัวนี้นะครับ ให้เรานั้นนะครับทำการติ๊ก อ่า ในส่วนของ Public ด้วยนะครับ อ่า มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็กดโอเคได้เลยนะครับ อ่า เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการเปิดรีโมทให้กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เรามาทำการ test รีโมทดูนะครับ อ่า ผมก็จะทำการพับหน้านี้ลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในระบบจริงของเรานะครับ อ่า เราจะเปิดโปรแกรมรีโมทขึ้นมานะครับ อ่า ขั้นตอนการรีโมทไปยังเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้มาที่ Start Menu นะครับ ให้เราเลื่อนมาหาโฟลเดอร์นะครับ ที่มีชื่อว่า Windows Access Accessor นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า Remote Desktop Connect นะครับ เมื่อกี้นะครับ เครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่เราได้ทำการเปิดรีโมทนะครับ ก็คือจุดสองร้อยนะครับ อ่า นี่ก็คือ สองร้อย นะครับ อ่า ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุดสองร้อย นะครับ เสร็จแล้วทำการ Connect นะครับ อ่า เมื่อ Connect ไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้มาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็ให้เรานั้นนะครับ ใส่ Administrator นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้ไป Add User ให้กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็เราก็จะใส่ Default ให้กับเขาเลยนะครับ อ่า สะกดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสะกดให้ถูกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ password ตัวนี้นะครับ ก็คือ password ที่เราใส่ตอนที่เราทำการติดตั้ง Windows Server นะครับ ก็คือรหัสเข้าสู่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเองนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดโอเคได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากด Yes ไปได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็เข้ามายังเครื่องเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยวิธีการรีโมทเข้ามานั่นเองนะครับ อ่า ตอนนี้ปิดไปก่อนนะครับ หากเราทำการเปิดรีโมทในส่วนของ Remote Desktop นะครับ ไปยังเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในส่วนของโปรแกรม Hyper-V นะครับ มันจะทำการปิดลงไปนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ อ่า แต่ Hyper-V นั้นนะครับ ก็ยังถูกรันอยู่ในพื้นหลังของ Windows จริงนะครับ ก็สามารถใช้ได้ในทั้งระบบจำลองและระบบจริงนะครับ ซึ่ง อ่า ในระบบจริงสามารถมองเห็นและใช้งานได้เลยนะครับ อย่างเช่นที่เราทำการรีโมทเข้ามานะครับ ก็คือ ไอ พี จุดสองร้อย นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสอนเพื่อนนะครับทำการรีโมทมายังเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ของเรานะครับ ซึ่งอ่าเป็นระบบปฏิบัติการของ Windows Server นะครับผมก็ไม่ยากนะครับ อ่าเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมา สอนเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถทำการรีโมทได้นะครับ ในส่วนของ Windows สิบ นะครับ มายังเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ใต้คลิปนี้นะครับ จะได้ได้ไม่พลาดชมคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ หากคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาเพื่อนนะครับ เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ